สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง หลวงพ่อเดิมกับคุณประดิษฐ์ลิ่มประยูร ตอนที่ 18 หลวงพ่อ มอบพระคาถา มงคล9ประการคุ้มภัย ข้าพเจ้ากราบนมัสการถามพระคาถา คุ้มตัวคุ้มกายคุ้มใจ ไม่ให้มีความหวาดกลัว หลวงพ่อบอกให้เอากระดาษดินสอ มาจดตามเคยข้าพเจ้าก็จดเอามาหลวงพ่อบอกว่า พระพุทธเจ้านี่แหละ คือผู้ที่ไม่กลัวสิ่งใด พระองค์ทรงรู้เท่าทันและเจนจบทุกอย่างดวงจิตของพระองค์เป็นหนึ่งเป็นยอดยิ่งทรงไม่สะทกสะท้านท้อแท้ต่อความตายหรืออันตรายต่างๆไม่มีสิ่งใดในสามโลกนี้ จะมาทำอันตรายพระองค์ได้ พระองค์จะทรงปรินิพพานเองไม่มีผู้ใดจะทำให้ปรินิพพาน แม้แต่พระเถระเทวทัต จะพยายามสักปานใดที่จะปลงพระชนชีพ ก็ไม่อาจทำได้ดังใจ ครั้งสุดท้ายทรงให้พระเทวทัตสมใจ เพียงแต่สะเก็ดหินกระเด็นกระทบพระบาทห่อพระโลหิตก็เพียงเท่านั้น การระลึกถึงพระนามของพระองค์คือการระลึกถึงพระผู้ปราศจากความกลัว เปรียบประดุจธงชัยที่โบกสะบัดกวัดแกว่งนำกองทัพบุกไปข้างหน้าพระนามของพระองค์มี9พระนาม คืออสังวิสุโลปุสะภุพะ จำเอาไว้นะประดิษฐ์จดลงไปก็ได้ แต่ยังไม่ได้เป็นตัวพระคาถานะแต่หากใช้แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่โบราณจารย์ ได้รจนาร้อยกรอง พระพุทธคุณนามเก้านี้มาสลับกับที่เพื่อเพิ่มกลบทให้มีความเข้มขังและยั่งยืน หลวงพ่อได้พระคาถามงคล9ประการนี้ มาเพื่อทำจิตใจให้แก้วกล้า แล้วจะได้ถ่ายทอดให้เธอต่อไป จงจดจำและนำไปใช้อย่าเอาไปเก็บก็แล้วกัน เธอเห็นว่าใครเหมาะสมก็มอบให้เขาไป อย่าไปเรียกร้องอะไรกับเขาก็แล้วกันมันไม่ดีแก่ตัว เอาจดได้ พระคาถา มงคล9ประการคุ้มภัยหลวงพ่อเดิมว่าดังนี้ ตั้งนะโม3จบอสังอะ สุวิสังอะ โลสุวิสังอะพะพุสะปุโลสุวิสังอะอสังวิสุโลปุสะภุพะ พระคาถานี้ ภาวนาเช้าคุ้มกันได้ตลอดวัน ภาวนาค่ำคุ้มกันได้ตลอดคืน บทนี้สำคัญมากเจ้าอาวาสวัดหนองโพ จะสอนศิษย์ทุกคน ทุกรุ่นให้ภาวนา แล้วก่อนจะออกจากบ้านถ้าหากได้ยินเสียงจิ้งจกร้องทัก ให้หยุดสักพักค่อยไป รอเวลาให้เปลี่ยน แล้วค่อยเดินทางจะปลอดภัย ครับ และเรื่องราวทั้งหมดที่กระผมได้นำมาเล่านี้นะครับ เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นคำบอกเล่าของคุณประดิษฐ์ลิ้มประยูรที่ถ่ายทอดมาถึงคุณสุรเวชเสนภูษาเป็นผู้บันทึกไว้ กระผมได้นำมาจากเว็บไซต์พลังจิต ลงบทความโดยคุณคนรู้น้อย กระผมจึงขออนุญาตและกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใด กระผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว และเรื่องราวทั้งหมดนี้ กระผมมีเจตนา เพียงเพื่อจะเผยแพร่กิตติคุณขององค์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอน แฝงไว้ในบทความนี้มากมาย ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และสืบทอดสืบไปเพื่อไม่ให้สูญหาย ซึ่งหลวงพ่อนั้นเป็นบุคคลตัวอย่าง และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อีกรูปหนึ่งที่มีพระคุณอันล้นพ้น แก่ประเทศชาติ ศาสนา และโดยเฉพาะชาววัดหนองโพ ชาวบ้านหนองโพ ชาวเมืองนครสวรรค์และใกล้เคียง ด้วยเมตตาธรรมที่หลวงพ่อมีให้จนวาระสุดท้ายของหลวงพ่อ และความดีที่หลวงพ่อได้กระทำมาจนตลอดชีวิตของหลวงพ่อนั้น จะเป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นหลัง ได้ประพฤติปฏิบัติตาม สมดังคำสอนที่หลวงพ่อฝากไว้ใต้รอยเท้าของหลวงพ่อนั้นว่า รอยเท้าของฉันเหยียบไว้เป็นที่ระลึกว่า ฉันคือหลวงพ่อเดิม ที่ในหลวงท่านพระราชทานสมณศักดิ์ให้เป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์ หมายถึงว่าเป็นที่ตั้งแห่งธรรมทั้งปวง ฉันปฏิบัติในกรอบแห่งความดี ฉันไม่เบียดเบียน ฉันสร้างความเจริญในถิ่นกันดาร ฉันทำดีเพื่อให้พระพุทธศาสนารุ่งเรือง เมื่อได้รอยเท้าของฉันไป แล้วก็จงระลึกว่า หลวงพ่อเดิมท่านทำดี เราควรทำความดี เจริญรอยตามรอยเท้าของท่านไป เป็นคนดี คิดดี ทำดี อยู่แต่ในศีลธรรมอันดีงาม นั่นแหละ รอยเท้าของฉันจึงจะขลัง ครับ หลวงพ่อได้กระทำให้เห็นแล้วว่า ความดีนี้เองที่เป็นอมตะ ครับ ขอบพระคุณมากครับ